สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เงินไม่หาหาแต่เรื่องครับ <laughs> วันนี้อีกแล้วครับตามทรงตามเคยครับไม่หาเงินครับหาแต่เรื่องวันนี้ครับเรากำลังจะเดินทางไปร้านแต่งรถร้านหนึ่งนะครับอยู่ย่านพุทธมณฑลสาย2นะครับวันนี้เราจะไปทำหลายอย่างมากชุดคาร์บอนต้องใส่เพิ่ม เครื่องเสียงต้องใส่เพิ่มคอนโซลนะเป็นไม้ๆอย่างนี้ไม่ได้นะครับต้องเป็นคอนโซลคาร์บอน Kevlar เป็นไงเป็นไงโอ้โห ชุดใหญ่ไฟวิบวับไปดูครับว่าวันนี้มันจะออกมาหล่อเหลาเอาสุพรรณแค่ไหน
เอาการ
ไอ้เหี้ยไปทำไมตั้งสุพรรณในบ้าเอ้ยนะครับเอาไปดูกันครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไงไปชมกันครับ คือสมมุติว่าเป็นรายการทีวีทางโทรทัศน์นะมันต้องทางการนิดนึง ทุกท่านครับวันนี้ผมมีความยินดีที่จะเสนอหางหลังที่เป็นคาร์บอนทรง C43 นะครับอันนี้คือทีวีนะเป็น YouTube ไอ้เหี้ยนี่มาดูไอ้สัตว์นี่มาดูนี่นี่เป็นไงโอ้โห ยังหล่อเลยครับ นี่คือ YouTube ไอ้เหี้ยมันเป็นอย่างนี้นี่ครับใส่แล้วนะครับหางหลังคาร์บอนนะครับเท่ หล่อมากจริงพยายามกำหนดให้มันเป็นเทาดำเทาดำนะครับคันนี้แล้วตอนนี้ก็ใส่คำว่าเป็นตา bi-turbo แบบนี้ bi-turbo สีดำ นะครับ bi-turbo สีดำแล้วก็เดี๋ยวจะมีใส่ไฟ64สี64สีที่เป็นไฟกลมๆแล้วก็มีไฟตรงช่องแอร์ด้วยนะครับตอนคืนเราเปลี่ยนเป็นสีเขียวไว้ไดหมึกได้นะครับเดี๋ยวคันนี้ก็ไปจอดอยู่แถวพัทยาแล้วก็มีเบ็ดอันนึงเอาไว้ตกหมึกได้ครับชอบอะไรก็ตามที่ใส่เข้าไปแล้วแล้วทำให้รถดูแบบว่า ดูมีสีสันในเวลากลางคืนก็ เยี่ยมฮะใช่ไหมพี่ ได้ <laughs> เราชอบอันนี้เรามาอยู่ที่ร้านนี้ครับร้าน FITMENT นะครับอยู่ตรงพุทธมณฑลสาย2นะครับแยกทศกัณฐ์ก่อนออกกาญจนาภิเษกนะครับ ใครอยากแต่งเบนซ์แต่ง BM รถยุโรปมาที่นี่ได้นะครับมาหาน้องตาวได้เลยเดี๋ยวเราขึ้นเบอร์กับเพจไว้ให้นะครับติดตามน้องได้อันนี้ดีครับราคาถูกกว่าทุกที่ผมเช็คมาแล้วไม่งั้นผมไม่มาแน่นอนกูก็ไม่มีตังค์เนี่ยกูแต่งรถแบบไม่มีตังค์อะไปดูครับไปดู อันนี้เขาเป็นนักแข่งเว้ย เป็นนักแข่งของทีม Mercedes ใช่ป่ะ นี่ไง เนี่ยนะหมวกเหลืองนะ หมวกเหลืองเสื้อดำ ก็เท่นะเนี่ยไอที่แบบเป็นหมวกเหลืองเสื้อดำแล้วแบบเป็นเสื้อเบนซ์อย่างเงี้ยนะ เท่มากเลยอ่ะก็ชอบเลยเนี่ยลูอิสแฮมิลตัน อันนี้นะครับก็จะเป็นช่องแอร์แบบมีไฟออกมานะครับจะเป็นไฟ ambient light นะครับเราก็ต้องเปลี่ยนในส่วนของกรอบนะครับทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นวัสดุที่ดีที่สุดในตลาดตอนนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวไฟ ที่กำหนดสีได้นะครับนี่จะมีทั้งหมด64สี นี่ครับ มันก็จะเหมือนใบพัดเลยนะเหมือนใบพัดเครื่องบินเลยนะพี่นะ
ใช่ครับ
เหมือนใบพัดเครื่องบินเลยนะใส่ประมาณนี้ นี่รอเราเอาสุพรรณอีกแล้ว
เอาการ
เอาการเหรอเฮ้ย
ยัง
ไอ้นี่ก็เล่นมุกได้ดิเอานี่ก็เป็นเหมือนกันเหรอโอ้ไม่ธรรมดา เดี๋ยวทำเป็นตอนๆไปว่าเอาอัปเกรดไปถึงไหนแล้วทำอะไรไปบ้างนะครับบอกเลยว่าเงินไม่หาหาแต่เรื่องของจริงครับ ตอนนี้ครับเราก็รื้อแผงประตูออกมาแล้วนะครับเพื่อจะเปลี่ยนหลอดไฟ ambient light ที่ประตูมันจะมีตรงช่วงของมือจับนะครับตรงช่วงนี้นะครับมีไฟ ambient light ด้วยนะครับนี่ก็เปลี่ยนครับจริงๆมันมีมาแค่3สีเท่านั้นเอง นอกจากช่องแอร์ที่จะมีไฟเพิ่มมาแล้วนะครับตรงคอนโซลนะครับตรงคอนโซลช่วงนี้นะก็จะมีไฟ ambient light ด้วยนะครับก็เปลี่ยนเป็น64สีเช่นกันนะครับ ตอนคืนมันจะสวยมากนะใช่ป่ะ นะ เดี๋ยวเราจะปรับเป็นสีชมพูเป็นผู้ชายหวานแหววนะฮะ
อะไรครับเนี่ย
<laughs> อะไรกันครับเนี่ย <laughs> นะครับช่างของร้านนี้นะครับ FITMENT นะครับใคร อยากทำแบบนี้นะครับติดต่อที่ทางร้านได้เลยเราขึ้นเบอร์ให้อีกทีหนึ่งนะครับนี่ช่างร้านนี้ตลกทุกคนนะ
ไม่รู้จะเป็นช่างหรือเป็นตลกก่อนดี
อะไรนะ
ไม่รู้จะเป็นช่างหรือเป็นตลกก่อนดีครับ
ภาษาอังกฤษนี่พูดได้ปะเนี่ยอย่างสมมติมะม่วง
Mango
เฮ้ย
เป็นไงล่ะพาผมเล่นไปเรื่อย
เป็นไง อย่างสมมติสีเหลืองสีเหลือง
Yellow
เฮ้ย ได้เหรอ
พาผมเล่นอย่างเลย
โห <laughs> ทางที่นี่ก็สนุกครับตลกทุกคนเป็นกันเองใครอยากมามาได้ มันหล่อมากๆเลยนะครับนี่ลูกรักคันใหม่ของผมครับเพิ่งได้มาไม่กี่วันก็จัดเต็มเลยครับใส่ไม่ว่าจะเป็นลิ้นคาร์บอนหางหลังคาร์บอนคอนโซลคาร์บอนนะครับและเราจะมีโครงการทำรถคันนี้ไปอีกนะครับตามสไตล์ของเรานะครับนี่ล่าสุดก็ไปใส่อะไรนะช่องไฟที่เป็น LED นะครับ64 สีก็อยากแบบมีอรรถรสในเวลาขับกลางคืนเนาะนะครับผมว่าคนเราแม่งใช้รถแม่งไม่ได้แบบแค่ขับภายนอกเดียวเพราะภายนอกคนแม่งนั่งอยู่ในรถไม่เห็นเราก็อยากได้ภายในที่มันดูดีๆด้วยนะครับติดตามรถคันนี้ไปตลอดนะครับเราจะอัปเดตไปให้ตลอดนะครับรถคันนี้ฝากไว้ในดวงใจของพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับเห็นที่ไหนทักทายกันได้นะผมว่าสีนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับถ้าเห็นผมขับนะทักทายโบกมือทักทายได้เลยนะครับฝากคลิปนี้ด้วยครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใน YouTube Channel ของเราด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับฝากลูกรักคันนี้ไว้ในอ้อมใจด้วยครับสวัสดีครับ